แห้งแห้ง แห้งแห้งเอ้ย แม่ไปอยู่หน้าบ้านนะลูกฮะ ตรงนี้มันร้อนเนี่ยมานั่งทำไมตรงนี้นะแล้วก็หอบอีกแล้วไปอยู่กับแอร์ไป เปิดแอร์แล้วเร็ว เร็ว นะ โอโซนอีก นั่งเศร้างาบงาบลิ้นหอยตัวห้อนๆไปเร็วปะ ปะไม่พาไปปะ นอนบนเตียงปะ อยู่บนเตียงเอาไม่เอาจะอยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ ไปอยู่บนโต๊ะเลยไปแล้วเย็นๆแล้ว ตรงนี้มันเย็นมาไม่ถึงเนี่ย เอา ไปไหม ไปแล้วเฮงก็สิเฮงงอค่ะแค่แมวเนี่ย ฮะตรงนี้มันร้อน ไปเลยไปอยู่หน้าบ้านเร็ว เฮงครับ เฮงไปเอาแลมโบ้หนึ่งแลมโบ้นอนอยู่เลยไป ไป ไปเร็ว เดี๋ยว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  โอ้ยอุ้มลูกกันพี่น้องอุ้มลูกอุ้มลูกกัน โอ้ยลูกนี่ก็ให้งอเด้ นะ อันนี้อันนี้อันนี้ นี่บนโต๊ะนี่เย็นเย็นนี่โอ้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  เอาลงหนูเย็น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  เย็นนั่งลงนอนลง ความยากอ่ะเห็นไหมเปิดแล้วน่ะ นอนลงเออจักควมนะแม่ เออตรงนี้มันเย็นน่ะ อืมหนึ่งละ นอนตรงนั้นมันร้อนเนี่ยเนี่ยเย็น เย็นสบายเลยตรงนี้น่ะมันเย็นนะ เออนอน นอนนะ พูดเห็นว่าซุ่มน่ะนอนเอเลดเลย นอนกันเลยอะเน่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  น้อยๆก็นอนสบาย นอนสบายแล้วเย็นเย็นใช่ไหมลูก ฮะ มันเย็นเย็นแล้วมันก็สบาย เย็นแล้วมันก็สบาย ปวดซุปน่ะนอนโอ้ยผ่าม่วงผ่าม่วง อ้วนอันมาถู ให้นอนนะให้แลมโบ้ไปดูแลมโบ้สิแลมโบ้กระลับ แลมโบ้กระลับนี่เฮงๆเนี่ยเดี๋ยวไปอุ้มเอาพี่น้องเลยไปนอนเศร้างามงามอยู่หลังบ้านนะสงสาร พี่คนมีกระลับเย็นสบาย แลมโบ้ หลับสบายจังเลยเนี่ย เอ้ยคุณน่ะเมาอีกแล้วพี่น้องอาบน้ำให้เมื่อวาน แต่ว่ามองนี่เพิ่นเป็นสีนี่แต่ใดดอกสีนี่เพราะอันไปถึกน้ำแห้งเน่าอะไรเด้อหลับสบายครับโอ้ซักเครื่องนอนเท่านั้นเนี่ย หลับสบายนั่นน่ะ น่ะเป็นอะไรเอ้ยมันสีนี่แต่ว่าแห้งไปนอนทับน้ำแห้ง โอ๊ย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 มันจะอ๊ะตกตกตกเก้าอี้ตกเก้าอี้ลูก ลูกลูกตกเก้าอี้เลยเกิดน่ะไอ้เด้อ เอ้ยบางนอนอาสานะเว้ยน่าอายจังเลยน่าอายจังเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยเวตซี นะทาทางทา ทางทาด้วย เออ อาย นายจังเลย <laughs> อันไหนจังเลย อันไหนจังเลยเนี่ยเด็กดื้อแล้วเนี่ยเด็กดื้อ เด็กดื้ออยู่คนเดียวเนี่ยมึนด้วยนี่ นั่นนะแกล้งรับ <laughs> แกล้งรับนี่ อันแสดงนี่เป็นที่หนึ่งนะคนผู้นี้เพื่อน เพื่อน อ้า ง่วงเหรอ ง่วงไม่แกล้งหนูนะจมูกไปทำตรงไหนมาเนี่ย ไหนดูจิ ไหนดูจิจมูกไปมุดไหนมาจูจิ ไปดูจิ ดังคือเมาแท้ ไอ้มดใส่มาโบลูก ลูกน้อยนี่ลูกน้อยลูกไส้หลาดตัวนี้เอ้ย ไปละจ้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆที่มารับชมช่องน้องๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะแลมโบ้บอกสวัสดีครับ เจอแลมโบ้คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย <laughs> ไปละจ้า